บ้านแล้ว อืม พอได้ฝนเขาก็งาม ไปตาม นั้นเนาะ ข้างทางเนาะจะมีพวกอ่ะเอ่อพวกผักหวานนะพวกเห็ดผลไม้นะตามฤดูกาลนะคะเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงแล้วเงินร้อยหนึ่งได้วันเดียวค่ะเติมเงินร้อยหนึ่งได้วันเดียว นะก็เลยไปเปลี่ยนเป็นนะเป็นโปรโมชั่นรายเดือนค่ะก็เลยลองทดลองดูหมายจุดเป้าหมายวันนี้คือไป ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตไปเติมนะไปเปลี่ยนจากนะเติมเงินเป็น นะมานะจะ คุณพ่อจะมาเยี่ยมพี่ชายเพื่อน
ป้ายก็เลยป้าย
ลุงออฟก็ถามหาลุงออฟเลยน้ำตกตาดฟ้าของชัยภูมิคุณทิตวีเคยมาเที่ยวไหมคะสวัสดีค่ะคุณเป็นสีผิวคลามเป็นยังไงเนาะค่ะเป็นจุดพักรถ เข้าไปข้างในถึงจะเห็นค่ะเป็นดอกเฟื่องฟ้าสวยงาม นี่เขากำลังรดนะเป็นดอกเฟื่องฟ้า
อยู่แถวนี้แหละ
เดินทางปลอดภัยค่ะครูจ้าจ้าคุณเทตวีขอบคุณมากค่ะ
ล้างหน้าจัง
พ่อลงไปถามก็ร้านป๊อปอายเนี่ยแต่ อำเภอแก้งคอนะคะอำเภอแก้งคอจะเข้าสู่ตัวเมือง นะก็เป็นถนนนะ ที่นะผู้คนที่จะไปทางมากด้วยค่ะ กันเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ตั้งค่าอะไรผ่านหมดแล้วใช่ไหมคะคุณ แม่เป็นนะขึ้นโทรศัพท์ใหม่ของตัวเองหน่อยว่ามันจะสะดุดไหม นะคะ เป็นบัณฑิตป้ายแดงแล้วเยี่ยมมากเลยดีใจ ดังนี้เดี๋ยวพ่อ ดูชื่อได้ไหม บ้าน บ้านเล็ก ทำงานบ้านได้หลายโอ้ยดีดีค่ะอยู่บ้านนะคะมีอะไรก็ ทำไปเนาะเราจะได้ไม่ไม่ไม่ เอ่อไม่เหงา พอได้ฝนเขาก็งาม ไปตาม นั้นเนาะ ทีนี้เราจะมาหาคนที่เรา ที่พ่อบ้านรู้จักนะคะเคยทำงานอยู่ด้วยช่างเขาก็เลยอัพ นะอัพจาก ห้าจี เป็นเอ้ย สี่จี เป็น ห้าจี ให้ค่ะ นะสวัสดีค่ะคุณสมบังมาส่งกำลังใจจ้านะเคลียร์หลังบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยเยี่ยมเลยนะคะ ก็นะฝากนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้นะคะ นะนะคะเราจะลงเวทีเพียงเท่านี้ จ้า ขอบคุณค่ะ เนาะคุณทิตวีเนาะ นะทำงานบ้านนะชอบปลูกต้นไม้ไหมคุณทิตวีชอบปลูกต้นไม้ไหมคะ อ่าถ้าตัวเองได้อยู่บ้านนี่ก็สวยนะคะนะ ดอกไม้ข้างทางสวยๆเลย มีคนขับรถให้ก็เลยถ่ายทอดสดได้นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
แหมผมพอมาลง้นี่แหละ
โอ ยมาอ๋อตั้งแต่เมื่อเช้าไม่ใช่เหรอพ่อ
ใช่
เรากำลังเดินทางออกจากจังหวัดชัยภูมินะคะ ออกจากจังหวัดชัยภูมิ พอดีวันนี้มาราชการสีชมพูนะคะดอกยี่โถสวยงามตรงนี้จะเป็นโค้งโค้งสวยอีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นทางโค้งแล้วมองลงไม้ จุดเป้าหมายวันนี้คือไป ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตไปเติมนะไปเปลี่ยนจากนะเติมเงินเป็น นะ นะ ตรงนี้แหละคือจุดที่ขายของเป็นจุดนะคะ จุดขายของ สำหรับคนผ่านไปผ่านมาทดลองเน็ตใหม่ ห้าจี ถ่ายทอดสดดูว่าจะสะดุดไหม ก็สวัสดี นะมาโดยที่เป็นการทดลองนะ เฮงๆปังๆนะคะเฮงๆปังๆนะคะเดี๋ยวเราจะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้นะคะคุณเป็นสีขอบคุณมากๆเลยเดินทางกลับจ้าคุณครูลลิตานะคะก็เลยตะเลิดนะคะตะเลิดมาทางดงเย็นจ้าตะเลิดมาทางดงเย็น นะเพราะจุดโทรศัพท์นะคะเนาะ ของศูนย์โทรศัพท์ก็เลย เป็นเลยที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากจ้านะคะ ก็นะเป็นถ่ายทอดถ่ายทอดสดจ็อบเนี่ยเนี่ย
บ้านไว้ไรเนี่ย
ก็นี่ไงตรงขายของโอท็อปอ่ะตรงเนี้ย
บ้านกันนะ
ขายโอท็อป มีสตอด้วยมีเห็ดมีค่ะว่าเน็ตมันจะสะดุดไหม นะคะก็ก็เป็นอันอันที่ใช้อยู่ก็เป็นอันเดิมค่ะคุณทิตวีเป็นไงเนาะเป็นข้างหน้าจะเป็น เอ่อจุดพักรถนะคะเป็นจุดพักรถเป็นจุดชมวิวพักรถวันวันนั้นที่มาจากโคราชก็ไม้ไปค่ะ อยู่กับต้นไม้เดี๋ยวให้ดูวิวสองข้างทางนะคะ วิวสองข้างทาง ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสี่โมง <laughs> สี่โมงเพราะว่ามีมีงานบวชค่ะมีงานบวชก็เลยว่าจะมา มาช่วยงานบวช ก่อนก็พิธีอะไรจนถึงไหนเนี่ยพ่อ นะเขาลูกนี้ภูภูเลนคาเนาะมันบ่ค่ะ ที่ยาวไปจนถึงขอนแก่นไปถึงนู่นค่ะมะม่วงไข่จะเป็นมะม่วงใหญ่ก็ไม่เชิง มะม่วงมะม่วง ขวามือ ขวามือจะเป็นอำเภอคอนสวรรค์ซ้ายมือจะเป็นอำเภอเมืองนะคะ สวัสดีจ้าคุณครูลลิตา ที่ที่ข้างนอกนี่ไม่ไม่เห็นเท่าไหร่แต่พอพอลงลงไปแล้วนะคะตรงนี้ สำหรับรถนะที่วิ่งผ่านไปมาพักก็จะอยู่กับต้นต้นไม้เดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้ก็ อันนี้ก็นึกอยากจะปลูกอันนี้นึกอยากจะขยาย นะคะนะเคลียร์หลังบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยเยี่ยมเลยนะคะ ก็นะฝากนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้นะคะ นะนะเคลียร์หลังบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยเยี่ยมเลยนะคะ ก็นะฝากนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้นะคะ นะคน ดีใจมากเลยบ้านซับรวงไซ นะก็ยังเป็นอำเภอเมืองอยู่ใช่ไหมพ่อหรืออำเภอคอนสวรรค์เรา
เมืองเนี่ย
อำเภอ นะมีพระโคเข้าแล้วนะคะก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะให้เพื่อนๆได้เลย เจอแล้ว เราจะลงไปข้างล่างถ้างั้นก็พอแค่นี้ พอได้ฝนเขาก็งาม ไปตาม นั้นเนาะ นะคุณครูลงคลิปไปให้เห็นโคแล้วค่ะโอเคเลยเดี๋ยวเข้าไปดูโคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูโคนะคะคุณเพ็ญศรีนะคะเงินร้อยหนึ่งได้วันเดียวค่ะเติมเงินร้อยหนึ่งได้วันเดียว นะก็เลยไปเปลี่ยนเป็นนะเป็นโปรโมชั่นรายเดือนค่ะก็เลยลองทดลองดู <laughs> เขาไม่ถูกใจมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยเป็นถนน ถ้าไปข้างหน้าก็จะไปถึงช่องสามหมอนะคะที่เป็นจุด ขายโอท็อปนะคะพวกมัมไส้กรอกแล้วก็สินค้านะคะที่ มีร้านอาหาร เป็นที่ หนึ่ง เราเราจะมาก่อนสี่โมงไหมพ่อแล้วก็กลับทุ่มหนึ่งก่อนทุ่มหนึ่ง เนาะ
มาแล้วหากินทั้งนั้น
มาสิ เป็นแผงว่างเปล่าไม่มีโอ้นู่นข้างหน้านู่นพ่อ นะข้างหน้าข้างหน้า
เราเลยบ้านไปยังออกมาหรือบอกข้างหน้า
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา กำลังเดินทางนะคะพ่อไปช้าๆก็ได้ พ่อพาไปทางดงเย็นหน่อย ค่ะว่าเน็ตมันจะสะดุดไหม นะคะก็ก็เป็น อันอันที่ใช้อยู่ก็เป็นอันเดิมค่ะคุณทิตวี เป็นไงเนาะนะขึ้นโทรศัพท์ใหม่ของตัวเองหน่อยว่ามันจะสะดุดไหม นะคะ เป็นบัณฑิตป้ายแดงแล้วเยี่ยมมากเลยดีใจท่านได้นะเต้นฉลองยังค่ะ นะได้ฉลองยังค่ะ นะคะก็ขอให้ นะโชคดีเฮงๆ
กำแพงเนี่ย
อ๋อเนี่ยแต่ที่มีรถมีเต็นท์สีเขียวนั่นหรอ พ่อลงไปถามก่อนก็นี่ใช่เป็นของตาดโตนไหมพ่อ
ใช่
ลูกๆตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นน้ำตกตาดโตนค่ะอยู่ทางนี้
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตกตาดโตนข่าวดีแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นถนน มาจากนะคะ เราจะลงเวทีเพียงเท่านี้ จ้า ขอบคุณค่ะค่ะทดลองพอดีไปเปลี่ยนนะระบบเน็ตใหม่ เลยมาทดลองดูก็สวัสดีนะคะ อ่าสวัสดี ก็ถึงอำเภอบ้านเราเลย แต่ว่าตอนนี้เราจะเลยไปค่ะ เราจะเลยไปไปดูตรงนะที่ขายของของป่าน้ำตกตาดฟ้าของชัยภูมิ คุณทิตวีเคยมาเที่ยวไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณเพนสี